คนไม่เป็น
ไหน ไหนไหนพี่นานๆมาคณะ
เออฮะ
เดี๋ยวกลับมาเล่นแล้ว พี่เอามุกที่จีบสาวบอกผมหน่อย
จีบสาว
เออ
ไปคณะนู้นมึงเล่นบ่อยๆมึงเล่นให้กูดูอ่ะ
พี่เป็นลิเกนักกรซะด้วยสิพี่แดกซินทูบเข้าไปโนกรไม่เอาหรอกคนดูเบื่อเอาเป็นเพลงแล้วกัน
ดูอยู่ พี่ยุทธดูอยู่ด้วย
จะไปดูเลยไอ้ที่หาย โน มอไซค์ห้าง
มอใส่ห้าง
เออ
อีสานหรือเปล่า
ทำนองอีสานเนี่ย
แต่ผมไม่ค่อยได้ภาษาอีสานเท่าไหร่
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
พี่คนอีสานปะ
เออพี่ร้องไงน้องร้องตามเลย
ได้พี่นำไหม
จ้ะ
แต่ผมอยู่ข้างหน้า
นะ
โอเคโอเค
เอาหูมา
อะไรของเขาเนี่ยพี่
เอาหูมา
หูห่างเดี๋ยวพี่ร้อง น้องคอยร้องต่อ
ครับ
ไอมีคอยน้อยไอมีคอยน้อยบ่ค่อยใหญ่
อะไรนะ
อะไรนะ Happy birthday to you
เฮียไม่ใช่ ที่หาย ทูบมันจะดับ
แม่เดี๋ยว ใครใครมันล้อนะแม่ตามแม่งเลย
อีใจร้าย
ตามเลย ตามไปเคี้ยวเหงือกให้มันเห็นเลย
อีใจร้ายกูเห็นเป่าเมื่อกี้
ไม่ได้เป่าเค้ก
ทำไมพี่
ไอ้ที่หายทูบมันจะดับเขาเป่าทูบ
ร้องว่าไง
มึงจะไม่รู้เหรอ
หัวหัวไวเหลือเกินเนี่ยสองขวดนะเออแล้วไง
เดี๋ยวกูซื้อโซ่ให้
ไอ้มีคอยน้อยไอ้มีคอยน้อยบอกคอยใหญ่
โอเค
ทำไม
ไอ้นี่ค่อยน้อยไอ้นี่ค่อยน้อยไอ้ค่อยใหญ่
เออ ไปใส่มาใส่น้องนางก็บ่สน
ไอ้นี่ ไปไหนมาไอ้ไอ้ไหนมาใส่ก็บอกโสด
อะไรเนี่ย
ไปใส่มาใส่น้องนางก็บ่สน
ไปไหนบ่ไหนไปไหนมา
เฮ้ย
โอ้ย
มาไหน
เงียบว่ะ
ไปใส่มาใส่
ไปใส่มาใส่
น้องนางก็บ่สน
น้องนางก็บ่สน
หัวโค้ยของพี่
หัวคุยของพี่
เฮ้ยหัวทะลึ่งปะเนี่ย
ไม่ทะลึ่ง
อะไรอะไรหัวคุย
คุยคุยคุยเนี่ยอะไรคืออะไร
ควายเลี้ยงควายอยู่ไงเลี้ยงควายอยู่
อ๋อไอ้คอยนี่
ควายควายภาษาอีสานเรียกว่าอะไร
คุย
เออ
อ๋อ
โค้ย
ลืมอีสานใช่ไหม
ใช่
โอเค ไอ้มีคุยใหญ่ไอ้
อ้าว เฮ้ยโอ้โห
พระเอกชัดมากชัดมาก
แม่ หลุดเป็นบ้อง
สำเนียงก็ไม่ได้
หลุดเป็นบ้อง
เออไม่ได้ไม่ได้
เจ้าของผักกะเพราหนูกูตัดไม่ทันเลย
โอ้ย
อะไร
พอใจหรือยัง
ยัง
ยังยังไม่จบ
ไอ้นี่ค่อยน้อยไอ้นี่ค่อยน้อยบอกค่อยใหญ่
ไอ้มีค่อยหน่อยไอ้มีค่อยหน่อยค่อยค่อยใหญ่
ไปใส่มาใส่น้องนางก็บ่สน
ไปใส่มาใส่ไปใส่มาใส่ก็บอกสน
ไปครับ
ทำไมอ่ะ
ไปไส้มาใส่
อ่า
เริ่มไส้แล้ว
น้องไม่เคย
เอาเอางี้ละไม่เคย
เออ
ไม่เคย
จัดจัดการตามระเบียบ
เฮ้ยอะไรอะ
จัดการโจกให้เต็มที่
ขอบคุณมากนะคะที่มาช่วยฉันไว้
คุณครับ
โอ้โหไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ของพี่
คุณครับ เมื่อกี้ตลกผมมาขอโทษผู้ชมไลฟ์สดด้วย
โน
เป็นมุกของพี่
อ๋อ
เออ
พูดอีสานไม่ค่อยได้
จ้ะ คนจนจน
เพลงใหม่ล่าสุดนะคะ
รักหน้า มน
ร้องหลายรอบ
ใจจริง โอ้แม่ ยอดหญิง อย่านิ่ง ดูได้
คนดีๆแม้ไม่มีอะไร ถ้ารักจริงจากใจ
บังบัง
ก็จะได้ รักไปครอ
จริงหรือเปล่า
ง
ทำอย่างไร ฟันจึงได้
เดี๋ยวทิ่มตาคุณตอนแรก
เพื่อครองเพราะฟันไม่มี เพชรทอง ใจน้องตรงน้ำ
ยามเราจนต้องดิ้นรนสอบหา แล้วสะสมเงินตรา
มารักคนจนจนหลีก
จ๋าจ้า
ไม่พ้นคนนินทา
รักปานชีวาปรารถนารักยัง
ช้าช้า
เจ้านอนห้องแอร์ที่นอนแค่ทั้งคืน
จะเป็นไรไป ถ้าใจเรากลมกลื
ถ้า
น
รักแท้ยั่งยืนฟันไม่เป็นอื่นหรอกนะ จะรักเพียงคนเดียวไม่แลเลี้ยวคิดถึงใคร
กลัวรักนานไป พี่ชายจะเบื่อระอา
อย่าหวั่นไปเลยน้องเอ๋ยแค่มองตา อย่าทำทูทูที่รู้เจตนา ขอจงพิดสักคราก่อนวันวิวาเถิดเอ๋ย
บอยเล่นไปก่อนกูดึงฉากก่อน
สัญญาแน่นอน ยังไงพี่ก็ไม่ทิ้งแน่นอน ให้เขาทำอะไรอ่ะออกเลื่อนฉาก สุดยอด มารักคนจนจนหลีกไม่พ้นคนนินทา
รักปานชีวาปรารถนารักยังยืน
เจ้านอนห้องแอร์ที่นอนแค่ทั้งคืน
จะเป็นไร ไปถ้าใจเรากลมกลืน
รักแท้ยั่งยืนฉันไม่เป็นอื่นหรอกนะ จะรักอยู่คนเดียวไม่เล็งรักหญิงอื่นใด
กลัวรักเกินเลยกลัวพี่ชายจะเบื่อระอา
อย่าหวั่นไปเลยน้องเอ๋ย
จ๋าจุ๊บ ฮิฮิ
มองตา
อย่าทำเจ้าชู้พี่รู้เจตนา
ขอจงพิจบสักครา
จุ๊บ
ก่อนวันวิวาห์
จูบเลย
เถิดเอ๋
จูบปากจูบปากจูบเฮ้ย
ย
อุ้ยเป็นไงเป็นไง
ขอโทษนะจ๊ะฉันต้องไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรวะ
พี่ไม่ได้การแล้ว
ยังไม่ขอขอโทษสักคำและหนีไป
จีบก็แป๊บเดียวเอง
ใช่
และฉันจูบเขาแล้วไม่ได้เขาไม่ลูกมีพ่อมีแม่มึงไปเคลียร์เขาฉากก่อนแป๊บนึง
เฮ้ย ไป เร่งเดินทางเร่งเดินทาง
ลมแรงมาก